สวัสดีครับ ผมวรรณ คลิปที่แล้วผมได้พูดถึงวิธีการทำให้นอนหลับ หนึ่งในนั้นก็คือทำให้จิตสงบด้วยลมหายใจ วันนี้ผมก็คงจะยังมาพูดเรื่องการหายใจต่อเนื่อง เพราะการหายใจนั้นไม่ใช่แค่ทำให้นอนหลับ แต่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเราตั้งแต่เกิดจนตาย เช่นเคยครับ ถ้าท่านเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็กรุณากด Subscribe และแชร์คลิปต่อๆไปด้วยครับ มีงานวิจัยพบว่าในช่วงอายุหนึ่งๆของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในโลกนี้ ถ้าการเต้นของหัวใจถึง 1,000 ล้านครั้ง ก็แสดงว่าสัตว์นั้นกำลังจะสิ้นอายุขัย การเต้นของหัวใจก็มีความสัมพันธ์กับการหายใจ สัตว์ชนิดใดที่หายใจถี่ๆหายใจตื้นๆ การเต้นของหัวใจก็จะเร็ว อย่างเช่นหนู หายใจเข้าออก 90 ครั้งต่อนาที การเต้นของหัวใจก็อยู่ในราว 400 ครั้งต่อนาที หนูจึงเป็นสัตว์ที่มีอายุสั้นมาก ราว 3-5 ปีเท่านั้น ส่วนเต่ามีการหายใจเข้าออก 4-6 ครั้งต่อนาที การเต้นของหัวใจอยู่ที่ 10-12 ครั้งต่อนาที เต่าจึงเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนยาวมากกว่า ราว 120 ปีทีเดียว นอกจากการหายใจจะมีความสัมพันธ์กับอายุขัยของเรา แต่ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีก อย่างเช่นการทดลองของนักจิตวิทยาชื่อวิลเลียมเจมส์เรื่องการหายใจกับอารมณ์พื้นฐาน ผลปรากฏว่าเวลาเศร้าก็จะถอนหายใจบ่อย เวลาโกรธก็จะหายใจเร็วๆ เวลากลัวก็จะหายใจตื้นๆ เหมือนกับหายใจไม่เต็มปอด แต่เวลามีความสุขก็จะหายใจลึกกว่าเป็นปกติและผ่อนคลาย จึงได้ข้อสรุปว่าเมื่อเรารู้ตัวว่าเราเกิดอารมณ์ลบๆ เช่น โกรธ เศร้า เสียใจ ก็ให้เปลี่ยนลมหายใจเป็นหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ก็จะสามารถสยบอารมณ์เหล่านี้ได้ มาถึงตอนนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสมบัติอันล้ำค่าที่สุดของเรานั้นคือลมหายใจ เพราะการหายใจนั้นจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพและอายุขัยของเราถ้าเราหยุดการหายใจเพียงไม่กี่นาที เราก็ตาย การเต้นของหัวใจของมนุษย์ปกตินั้นจะอยู่ที่ราว 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาที ผู้ใหญ่อย่างเราอายุเกิน 60 จะมีการหายใจ 12 ถึง 20 ครั้งต่อนาที คนที่หายใจถี่เกิน 20 ครั้ง ถือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ ปกติคนที่นอน ICU จะหายใจถี่ราว 30-40 ครั้งต่อนาที ผลการวิจัยทางการแพทย์พบว่าคนที่หายใจช้าๆและลึกๆติดต่อกัน 5-6 ปี หรือหายใจต่ำกว่า 6 ครั้งต่อนาที จะทำให้ความดันโลหิตต่ำลง และยังเป็นคนที่ปลอดต่อการเป็นโรคต่างๆด้วย การชราภาพเป็นเรื่องปกติ ร่างกายมนุษย์นั้นย่อมเสื่อมลงอยู่แล้ว แม่ชีสันสนีท่านสอนว่า แก่แล้วให้เดินช้าลงแต่ชัดขึ้น แก่แล้วต้องรู้จักใฝ่หาความรู้ โดยเฉพาะการหันมาค้นพบและสังเกตตัวเองอย่างละเอียด หมั่นภาวนา บริหารกาย บริหารใจ ความรู้สึก รักษาอารมณ์ให้เบิกบานอยู่ตลอดเวลา เกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ให้ใช้ปัญญาน้ำเต็มแก้วก็ให้เอาออก คนแก่ที่ยังคิดจะให้อยู่ก็จะสง่างาม สำหรับคนแก่ที่เหงา ท่านก็ใช้โทรศัพท์มือถือไปรับรู้สิ่งภายนอก แต่ไม่รู้จักวิธีค้นหาพลังภายในตัวเอง เราต้องรู้จักวิธีบริหารกรรม เอาจิตไปจดจ่อกับลมหายใจ ให้เบากาย เบาใจ พร้อมตาย จึงจะเป็นผู้สูงวัย หัวใจโพธิสัตว์ ท่านผู้ชมครับ ที่จริงคนแก่ที่มีประสบการณ์จะมีเสน่ห์มากขึ้น ถ้ามีแนวความคิด 3 อย่างนี้ 1. ยอมตนให้คนใช้ 2. ฝึกตนให้คนใช้ 3. ไม่ต้องรอให้ใครใช้ เห็นว่าสิ่งใดมีประโยชน์ก็ลงมือทำ เราต้องไม่เป็นภาระแก่สังคม แต่เราจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพ แต่อย่างไรก็ตามต้องไม่ไปหลงเมาหมกกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าทั้งดีและไม่ดี เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ล้วนเป็นสิ่งสมมุติไม่มีอยู่จริง และต้องระลึกเสมอว่าอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจะมีอิทธิพลกับชีวิตเรามาก หากเราเป็นผู้รู้สึกเอง แต่จะมีอิทธิพลน้อย ถ้าเราเป็นเพียงผู้เห็นความรู้สึกนั้น